สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพานะครับ หลังจากที่เราปล่อยคลิปนะครับ สร้าง Sixpack ฝึกแกนกลางลำตัวนะครับ ในท่า สาม ท่านี้นะ ก็สำหรับท่าแรกนะครับ บาร์คู่ยืนตัวตรงเกร็งหน้าท้อง และท่าที่สองนะครับ ก็บาร์คู่ยืนตัวตรงยกเข่าสลับแตะอกซ้ายขวานะครับ และท่าที่สามนะครับ บาร์คู่ยืนตัวตรงบิดเอวยกเข่าแตะศอก จะบอกว่านะครับสำหรับ สาม ท่านี้เป็นแค่ อี พี หนึ่ง ในการฝึก Sixpack และแกนลำตัวนะ ก็วันนี้นะครับท้าให้ฝึกตามกับการพัฒนาตารางมาเป็นเลเวลสองนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ฝึกตามคนในคลิปนะครับ มาดูกันกล้าหรือเปล่า เริ่มต้นจากการจับบาร์ยืนตัวตรงนะครับ หลังจากนั้นยกเข่าแตะอกทั้งสองข้างนะครับ สองครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้ง ห้า ครั้ง พยายามยกเข่าสูงๆนะ หก ครั้ง เจ็ด ครั้งแปดครั้งลองสังเกตขาผมไม่ไปข้างล่างเลยนะ เก้า ครั้ง สิบ ครั้งนะครับ พอครบ สิบ ครั้งแล้วบิดเอวนะ บิดให้สุด สอง ครั้ง ก็คือยกเข่าแตะศอกเหมือนกันนะครับ ตามคลิปเลย สี่ ห้า หก เจ็ด บิดเอวเยอะๆเลยนะท่านี้ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้โห ประมาณ สิบสอง นะ ถ้าจำไม่ผิด หนึ่ง บิดเอวอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่บิดเอวอีกข้างแล้ว สาม สี่ ห้า หก ต้องบิดเอวให้สุดนะ มันถึงจะโดนท้องข้างตอนที่เอ่อเกร็งหน้าท้องด้านข้างนะครับ ตอนยกเข่าขึ้น ก็ตามนี้เลยท่าแต่ละท่านะครับที่ผมฝึก อันนี้ก็จะเป็นเลเวลสองนะครับ ถ้าใครไม่ไหวก็ฝึกเลเวลหนึ่งในช่วงต้นคลิปไปก่อนนะ แต่ถ้าใครไหวแข็งแรงขึ้นแล้วก็สามารถฝึกเลเวลสองสักสามรอบนะครับ หรือว่าสามเซตได้เลย ก็แนะนำให้ฝึกแบบนี้นะ ด้านหน้าสิบครั้ง ด้านข้างอีกข้างละสิบครั้งนะครับ ให้ลองฝึกตามดู ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับผม